แหม่ต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะว่ากลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่บนโลกโซเชียลต่างแห่แชร์กันว่อนเลยสำหรับคู่ของนักร้องดังนะคะอย่างลำไยไหทองคำแล้วก็อดีตแดนเซอร์ชายในวงนะคะอย่างน้องบอสหรือว่าเต้าบอสนี่แหละคุณผู้ชมโดยก็นะคะทางด้านของบอสเองเนี่ยได้จัดงานงานหนึ่งขึ้นมาซึ่งก็เจ้าตัวเนี่ยได้ไปร้องเพลงนะคะแล้วก็ไปเต้นโดยก็มีแก๊งพี่ๆนะคะทีมงานของลำไยไหทองคำคุณผู้ชมคะไปเชียร์และให้กำลังใจข้างๆเวทีนะคะโดยก็จากช็อตเมื่อสักครู่นะคะที่เราได้เปิดต้นคลิปไปให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่คนที่อยู่ในงานต่างกรี๊ดกันสนั่นจริงๆสำหรับช็อตนะคะที่เขาป้อนแตงโมกันคุณผู้ชมคะโดยก็คือทางด้านของลำไยไหทองคำนะคะนำแตงโมเนี่ยจะไปป้อนเต้าบอสคุณผู้ชมนี่ตามคลิปนะคะนี้เลยคุณผู้ชมซึ่งนะคะเต้าบอสนะคะหรือน้องบอสก็รีบหยิบแตงโมนะคะจากมือของลำไยไหทองคำมาแล้วดูท่าทีแล้วเนี่ยน่าจะเสียอาการไม่เบานะคะหยิบแตงโมได้ก็รีบเดินหนีออกไปนะคะแล้วก็เดินกลับขึ้นมาบนเวทีเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าช็อตดังกล่าวนี้นะคะบนโลกโซเชียลแฟนคลับนะคะบ้านคู่ยายบอสเนี่ยต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างมากมายจริงๆอะยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์นะคะจากแฟนๆกันค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยบางคนเนี่ยก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าทำเธอต่างคนต่างโสดนะคะเอาความสุขดีกว่าใจแม่แม่ฟูนะคะแม่ฟินบางก็มีการบอกต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าวันที่เรารอคอยนะคะน่ารักมากๆเลยทั้งคู่เลยนะคะเสียดายไม่ได้ดูหลับก่อนจ้าดูน้องมีความสุขมากเลยนะคะน้องสองคนต่างก็มีความสุขนะคะบางก็บอกต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าฟินสุดๆยายบอสนะคะเห็นแล้วมีความสุขน่ารักทั้งคู่ป้อนแตงโมนี้ไม่ใช่แน่ๆแต่ที่แน่ๆนะคะพี่สาวซับเหงื่อให้น้องด้วยล่ะแหมคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับนะคะบ้านคู่ยายบอสต่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันแบบฉ่ำๆเลยสำหรับโมเมนต์นี้นะคะที่ลำไยไหทองคำรวมถึงนะคะทีมงานเนี่ยโผล่ไปให้กำลังใจนะคะน้องบอสหรือว่าเต้าบอสคุณผู้ชมเรียกได้ว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่น่ารักเป็นมิตรภาพนะคะที่ดีเอามากๆเลยแหละคุณผู้ชมโดยนะคะก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าสำหรับคู่ของลำไยไหทองคำแล้วก็หนุ่มบอสเองนะคะถือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ก็มีหลายต่อหลายคนเนี่ยต่างก็ลุ้นกันหนักมากนะคะว่าเอ๊ะอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ทั้งสองคนนะคะจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปมากกว่านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เองทางลำไยเนี่ยก็เคยมีการออกมาตอบแล้วแหละคุณผู้ชมถึงเรื่องสถานะความสัมพันธ์นะคะกับหนุ่มบอสโดยนะคะลำไยเองก็ได้บอกนะคะว่าอยู่ในสถานะพี่น้องทุกวันนี้ก็พูดคุยกันได้นะคะคือเราเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันตั้งแต่ตอนที่ทำงานก่อนจะมีข่าวใหญ่ เรื่องปัญหาต่างๆนะคะ เราได้เคลียร์กันจบไปแล้ว อยู่ในสถานะของการทำงานนะคะ พี่น้องหรือว่าเจ้านายกับลูกจ้าง เรียกว่าเป็นพี่น้องคุยกันนะคะ นี่ก็คือบางช่วงบางตอนก่อนหน้านี้ที่ทางด้านของลำไยไหทองคำค่ะคุณผู้ชมคะได้ออกมาเผยนะคะ ถึงสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มบอสนั่นเองค่ะ ก็เป็นว่าแหละอนาคตข้างหน้าคู่นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ